สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กับผมอดัมตับเป็ด ซึ่งผมก็จะมาให้ทุกคนเล่นมินิเกมหนึ่งนะครับ ซึ่งมินิเกมของผมก็คือตามหาผมให้เจอในเวลา 10 วินาที เริ่ม หาเจอไหมล่ะทุกคน ซึ่งผมก็อยู่นี่ไง มันก็เนียนเอาเรื่องอยู่นะ มันเนียนเอาเรื่องเลยทุกคน ถ้าใครหาเจอก็กดไลค์ด้วยนะครับ ไป มันไปเริ่มที่บ้านหลังไหนดี ได้เวลาไปหาคนไทยแล้ว อุ้ย แบบนี้คนไทยด้วย Yes ได้เวลาไปปล้น ระหว่างนั้นขอมาปล้นธนาคารก่อน ต้องมาปล้นธนาคารที่แรก ซึ่งผมรู้หมดแล้วว่าแต่เฮ้ย แล้วกูได้สองการ์ดเลย การ์ดใบเดียว นี่ เปิดตู้ ขอไม่ปล้นธนาคารดีกว่า ไม่ปล้นธนาคารแล้ว ไม่ปล้นเลย ไม่ต้องปล้นธนาคารแล้ว เอาเจอเฮล เอา เอา ไปเลยจ้า ได้เวลาเป็นอดัมตับเป็ด ซึ่งผมก็มีแผนของผมอยู่ ผมจะกลายเป็น ผมจะเป็นแมวน่ารัก ผมจะเป็นแมวน่ารัก เซฟตัวละครเอาไว้ ผมจะเป็นแมวน่ารัก โอ้โห นั่นมันรถไฟหรือเปล่าวะเนี่ย นั่นมันใช่รถไฟใช่ไหมเนี่ย ทุกคน อันนี้มันคือรถไฟใช่ไหม มันคือรถ <coughs> มันคือรถไฟ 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 เราอัดคลิปลง YouTube อยู่นะ เราอัดคลิปลง YouTube อยู่นะ เอ้า ลืม ก็นั่งได้ด้วย <coughs> นั่งได้ด้วย แต่ <coughs> แถวนี้เราไม่นั่ง วันนี้จะมาปล้น เดี๋ยวเราไปหาบ้านแล้วสินะ อันนี้มันทางเข้าอยู่ ต้องเตรียมเตียงไว้ก่อนเลย เตียงกับระเบิด เตียงแล้วก็ระเบิด จบตัว เข้ามาเลยเข้าไปสิ เข้ามาแล้ว แล้วก็ตู้เซฟน่าจะอยู่ตรงแถวๆนี้ ตรงนี้หรือเปล่า โดดไม่ถึง โดดไม่ถึงอ่ะ ทุกคนอ้อเขาโดด กลับก่อนกลับก่อนกลับก่อน จำไม่ค่อยได้แฮะ มัน นี่ไงตู้เซฟ ทุกคนเราเจอตู้เซฟแล้ว บ้านหลังแรก นี่ไงเงินนี่ไงแมว yes yes มาเปิดตรงนี้ บ้านหลังนี้มีใครอยู่ไหม ประตูล็อก ไม่เป็นไร เข้าบ้านแบบนี้ ไม่เป็นแมวไม่เป็นมงเลยละ เป็นโจรนี่แหละ เป็นโจรเลยจ้า เอาเงินมานี่ มีใครเสกบ้านอีกไหม นี่ไง เจอแล้ว เปิดประตูอยู่ไหม ไม่เปิด ไม่เป็นไร เพราะฉันจะเข้าไปเอง ไม่มีใครอยู่ เสร็จโจร <coughs> เสร็จโจร ได้เวลาปล้น นี่แน่ เอาเงินมานี่ ทำไมรู้สึกว่าวันนี้มันปล้นง่ายจัง ไป ปล้นโคตรง่าย ปล้นอย่างง่าย มันไม่มีบ้านแล้ว มันไม่มีสิ่งที่เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าบ้านแล้วอะทุกคน บ้านมันหมด ทุกคน บ้านมันหมดแล้ว งั้นก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บาย